มีเพื่อนด้วย
ด้วยรีเพื่อนด้วย
ตาย
ขึ้นบีดโยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลองเอาสไตล์พวกกูไป act เหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับเซ็ตทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปทำ เอ็ม ซี ทั่วประเทศเขาบอกกู best of the best เช็คแรปเปอร์ไปมือเป็นพันกูเห็นเดินชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองทำเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวเรคคอร์ดกำลังฉลองไอ้พวกเจ้าของมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะด่าขอบคุณกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียลูกเรือทำนองเอื้อในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมแม่งกวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งไอ้เย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ่งๆต่อหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นโถไอ้บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆเดี๋ยวก็ดีไม่ต้องเจอกันบ่อย เพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่อยากกับมีใครก็ช่วยไปต่อยแล้วก็ตี อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน มีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีน พวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน บ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน เด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน ใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลล์ในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหน หรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัย ผมที่มันขั้นหัวไว้กันการที่ไหล ไม่เห็นต้องทำเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาไปแทงถอกถอกถูแล้วก็ไถเยี่ยไม่ค่อยภาคเพียนแต่สึกเป็นเซียนลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกวนส้นตีนและเกรียนมันเป็นกูเกรียนกงกรรมคนสิบแปดปีบวชเรียนยังไม่เสถียรทรงธรรมเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนดัน พอเปิดให้โหวตทำไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชั้นแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้น Rapper of the Year ฉันพวกมึงกองไว้ตรงนั้น Yeah that's true I never had a big hit I always wonder why you try to keep up with this shit Them big red by your mama lipstick you should watch her cut because she had a big clit Excuse me and you should mind your business Did you have a minute I will tell you what it is Your dad live feeling great with it bitch because your mama pussy not that delicious กูมีอีกสิบกว่าชีวิตที่ต้องเลือก ต่อให้กูลาให้กูล้มแล้วก็เลือดเราไม่ฆ่ามันก็ฆ่าโลกมันเย็นแล้วก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชื่อแต่เกิดเป็นคนสีในสักมึงต้องเคลือบสร้างถิ่นและฐานพอแค่ทิวไม่ต้องเทือกประชาชนใช้ความเชื่อไม่ใช่เชือกรัฐบาลหน้าส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือกอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีนพวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนบ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนเด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน
ใครใครมี เอ ดี ชุบต่อหน่อยดีหมดละ เอ ดี หมดละ
ยัดไปยัดไปยัดไป